หมาโหยเนาะ แบ่งดีนะแบ่งดีนะแบ่งดีนะ
เดี๋ยวไอ้แม็กยกผมตัว
แบ่งมาแบ่งมาแบ่งมาใหญ่มาใหญ่มา ไอ้หนุ่มเขาสัญญาชงเหล้าเยอะ
มันเป็นยังหลังแรกจะมันหลังสองวางมั้ง
มาเปล่ามั้ง
จุดสองจุดสอง
จุดสองก็ได้ แล้วก็บัตรทบ ทบยืนไผ่เกี้ยเอ้า
นี่นู่นี่นู่นี่นู่
ไปมาลำบากนะครับ
ล้างตอดเนาะ
ก็เลยต้องมาเรียกเอานะครับ
เสียงแค่ดังหน่อยเนาะ อุ้ยรับอยู่
สุดยอดไปอุ้ยก็บทบกูบอกก็เต็มตื่น สุดยอดของจริง
ครับ
ตื่นจุ้ยนะ
ไข่มานี่นี่มาหาน้อยเลยนี่
จุดรถตกตับแต่
แม่ต้องเปลี่ยนมานอนหนุ่มมาเลยนะ
ก็มันบนมันหนาว
ก็มันกี้จริงมันคือแม่ลูก
เอาของไว้บน
ก็ด้วยอยู่บนพุ่นแน่
เกมพี่กันไหนเรา
อันนี้เกมพี่สามหลังนี่เกมพี่ตลอด
อันนี้นี่ห้องอยู่อ่ะ
ผู้ดูตะกี้ปีตอนที่แม่จำความได้หรอ
แม่
ที่แม่จำได้อ่ะ
ที่แม่จำได้
โอ้พอลืมตำเมื่อโอ้มาปหลวงไม่หลวงเขายังคนนะหันเนาะ
กี่ปีผมก็บอกโอ้มันลงไปเขาผมก็มาเกิดตอนนี้
9 ปีแล้วก็23 ปีแล้วก็
คุณเนาะคุณเนาะ
หมื่นเนาะแม่เนาะ
เมื่อนำได้หัน
เล่า
เห็นน้ำตานะครับน้ำตากับความปลาบปลื้มเนาะ
30 ปีตั้งนานไม่เห็นประเทศนี้มาเนาะ
เนาะ
หายังเกิดตอนนี้บ้า
หาคืนละหาขวบอยู่